มาก่อนมา
เฮงๆมาก่อนมา อ่ะศิลปินตัวน้อยนะครับ
ไปหยังก่อน ศิลปินตัวน้อย
เป็นศิลปินที่มี ดอนสวรรค์นะครับพี่น้องครับ
โอ้ยมันบ่แม่นดอนสวรรค์ พรสวรรค์
บักลาลูกไผ่นี่
เฮงเฮงครับ
ชื่อเฮงๆลูกใครครับ
ลูกเฮงเฮง
พ่อชื่ออะไร
สายันวันรุ่งครับ
ถามแม่อยู่บ่
อย่ามาตูกูเด้ ตามผู้สาวกำลังเล่งกูอยู่นี่
<laughs> มันแม่นลูกไอ้บ่
ฮะ
มันลูกไอ้บ่
สมมุติว่าแม่นก็ได้
โอ้มันคือรอก็พอสิดอก
เอามันก็พอแต่น้อยแค่จังซี่ล่ะ
<laughs>
เป็นตาหักคือหยังเบิ่งแขนข่อยไล่เหมือนเป็นหยัง
เป็นหยังอ่ะ
เขาคุ้มหยิกนะ
ผู้สาว
มันเป็นตาหักแต่อะ
โอ้เดี๋ยวจะไปตัวโคตรหลาย เมียเจ้าหยุ่มกับว่ารถ เอาน้องเฮงๆจะมาร้องเพลงอะไรครับ
น้องเฮงเฮง ร้องเพลงหยังแน่ครับ
กินข้าวสาพอ
กินเอากูกินแล้ว
เอาเขาไม่ได้ถาม
ฮะ
เขาบอกชื่อเพลง
บ่
กินข้าวสาพอ
พี่น้องเคยเบิ่งใน YouTube แล้ว ตอนนี้
ยอดวิวกะ
300 ล้านแล้ว
ครับผม
บนเพลงมันเด้
เพลงไปสัน
ก้องห้วยไร่
<laughs> กินข้าวสาพอนะครับ
เอาอาจารย์คันพร้อมทั้งนั้นเปิดมาเลยเด้อ ใส่นอเพิ่นเอาไปให้
เปิดเศร้าบ่ อ่ะ
อ่ะ ศิลปพ่อศิลปิน อีกหลายหมอลำก็ยังหลาย
เห็นพ่อ นางเศร้านางเงาคนเดียว ข้าวปลาบ่เลี้ยว ไม่ยอมอยากกินเลยเนาะ แล้วพ่อเป็นหยัง คือจังบ่เสินอีพอ หลายเทื่อแล้วเนาะเห็นพ่อมันเหนื่อยไม่ลา แล้วแม่ ของลูกนั่นเพิ่นไปใส เห็นพ่อบอกไป ทำงานไม่กลับคืนมา พ่อเว่าถึงแม่ เห็นแต่พ่อมีน้ำตา เดี๋ยวแม่ก็มา หาเฮาแม่นบ่อีพ่อ กินข้าวสา ลูกต้มมาม่ามาให้ เดว่าพ่อไม่สบา ย พอเป็นไข้คิงฮอนแม่นบ่ โลกขอหัดเรียน สิอยู่เฮียนคอยเบิ่งอีพ่อ ต้องมีมื้อหนึ่งได้พ้อ โลกยังรออีแม่คืนมา
นั่งลงเบิ่งล่ะ หาได้เงิน
เห็นพ่อนางเศร้านางเหงานางหงอย
มาแล้วลูก มาแล้ว
นางเหม่อตาลอย พ่อคอยอะไรกันนะ กินข้าวสาพ่อ อิ่มแล้วก็สิได้กินยา คันพ่อเป็นห่วงบักหล้า ให้ฟ้าวกินยาซะเด้ออีพ่อ
กำลังมาอีก กำลังมาอีกลูก เอาเสียงเศร้าๆ กว่านี้ นั่นมาอีกแล้ว นั่งถ่าเลิศลูก คันเพิ่นย่างกลับคืน คันบ่เพิ่นอาย เฮาก็อายเอง ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม ครับ
โอ้
ครับผม กินข้าวสาร ลูกต้มมาม่ามาให้ หรือว่าพ่อไม่สบาย พ่อเป็นไข้คิงฮอนแม่นบ่
แม่นอยู่
ลูกขอขาดเรียน สิอยู่เฮียนคอยเบิ่งอีพ่อ ต้องมีมื้อ
มาแล้วลูก ไปนั่งถ่าเลยลูก นั่งถ่า
โลกยังรออีแม่คืนมา
นั่งลง
เห็นพ่อนางเศร้านางเหงานางหงอย นางเหม่อตาลอย พ่อคอยอะไรกันนะ กินข้าวสาบ่
โอ้ย ได้นำ
แล้วก็สิได้กินยา คันพ่อเป็นห่วงบักหล้า ให้ฟ้าวกินยาซะเด้ออีพ่อ
ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่น้อง เอาไปฟังในยูทูบ เรื่องเล่าชีวิตที่ผ่านมาของน้องเฮงเฮง และเอ็มวีที่
ขอบคุณครับ
นั่นละ เป็นตาได้อีกอยู่ เดี๋ยวจักหน่อยจังขึ้นมาร้องใหม่ เดี๋ยวจอดก่อน จอดก่อน เอาเพลงเดียวซะก่อน
เพลงเดียวกันบ่
เออ เดี๋ยว
มาแล้ว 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 เพลง
อุ้ย นั่น มาเอาอีกแล้ว
มาเอากับคุณพี่ตำรวจ
มันเอาเงินมาให้หื้อมาจับกูเนาะบัดนี้
เจ้าไปเฮ็ดหยังไว้เด่น